ทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์ ซึ่งมีรุกขมรดกของแผ่นดิน น้ำที่มีค่ายิ่งนี้ ได้ตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของทรัพยากรในท้องถิ่นโดย
จากคำกล่าวรายงานของหัวหน้าสวนพฤกษศาสตร์ระยองจะเห็นได้ว่า การจัดกิจกรรมครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ พื้นที่ชุ่มน้ำระยอง ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้
ใช่ค่ะ จุ๊บค่ะเนี้ย
นักเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ สามทอดสอดบ้านสารส่งเข้ากรุงไกลเด็กผู้ใหญ่ทำเป็นไม่เว้น
ขนมขี่ม้า
นี่ต้องกินกับใบชับ
นะคะ ก็จะได้ร่วมกันนะคะเพื่อว่า พื้นที่ตรงนี้นะคะชื่อว่าบึงสำนักใหญ่นะคะมีพื้นที่ทั้งหมด 3,871 ไร่นะคะสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะคะมาขอใช้พื้นที่นะคะ